ค่ะสำหรับคำถามที่สองนะคะ คำถามที่สองนะคะ จากน้องเอิงคนเดิมนะคะ น้องชุติการแก้วมากนะคะ ก็บอกว่า ตอนนี้มีกระแส นะคะ มีกระแส ของ คนที่กำลังถูกโจมตีนะคะ จากสังคมนะคะว่าเป็นนะคะ นักบุญที่เอาเงินชาวบ้านนะคะ เป็นเงินบาป และเอามาแปลงเป็นทำบุญเพื่อให้ตัวเองมีหน้ามีตาในสังคม และเป็นผู้ที่ประกอบในเรื่องของการที่เขาเรียกว่านะคะ ทำร้านทองนะคะ อยากรู้ว่า อ่า คือสร้างโปรไฟล์เป็นคนที่อวดรวยตลอด นะคะ แต่สุดท้ายนะคะ กำลังถูกกระแส นะคะ ของ สิ่งที่เรียกว่านะคะ เหยื่อ คนที่เป็นเหยื่อนะคะ ก็คือไปซื้อทองมา กลับได้ทองที่ไม่เต็มเปอร์เซ็นต์ หรือกลับได้สิ่งที่เรียกว่าเอาทอง นะคะ จาก ร้านของคนนี้เนี่ยที่ขายในออนไลน์นะคะ เอาไปขายร้านทองอื่นๆนะ ถูกตีกลับมาว่าไม่รับซื้อหรือเปอร์เซ็นต์ทองไม่เต็ม หรือเรียกว่าได้ราคาน้อยกว่ามาตรฐาน เช่น หนึ่งบาทเนี่ย มันจะต้อง สิบห้าจุดสอง กรัมนะคะ ก็จะได้ไม่เต็มกรัมนะคะ แล้วก็ทำไมนะคะ ชีวิตของผู้นี้ นะคะ จึงเติบโตในเรื่องของการที่เขาเรียกว่านะคะ ยังอยู่ในสังคมได้ และ สังคมตอนนี้กำลังเอาคืน หรือเหยื่อกำลังเอาคืน นั่นก็คือนะคะ มีคนเอาทองไปขายที่ร้านอื่น แล้วร้านอื่นไม่รับ จริงๆแล้วทองมันควรขายได้ทุกร้านนะคะ สิ่งเหล่านี้อยากรู้ว่านะคะ เขาบูชา ท่านท้าวเวสสุวรรณ นะคะ อ่า ไว้หน้าร้าน แต่ทำไมเขาเอาผ้าแดงไปผูกตา ท่านท้าวเวสสุวรรณ และการที่เขาเป็น นะคะ ผู้ที่ทำธุรกิจและเอาเงินชาวบ้านไป พร้อมกับการฉ้อโกงโดยการที่หนึ่ง นะ ไม่สามารถที่จะขาย ทองแล้วได้กำไร ตามที่ตัวเองพูดไว้ และไม่สามารถ ที่จะ นะคะ เอาทองไปขายตามร้านต่างๆทั่วไปได้ นะคะ นี่คือ การ โกงหรือเปล่า นี่คือการฉ้อโกงหรือเปล่า และการที่เรียกว่าเมื่อเก็บไว้แล้วจะได้กำไรมากมายสุดท้าย นอกจากไม่ได้กำไรแล้ว ขายคืนก็ แทบจะไม่ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้ อยากรู้ว่าทำไม นะคะ การที่เขา มีอะไรที่แปลกๆ คือเอาท่านท้าวเวสสุวรรณไปไว้หน้าร้านทองของเขาแล้วเนี่ย ทำไมเขาต้องเอาผ้าแดงผูกตาด้วย นะ วันนี้ พี่วัน คงไม่เป็นผู้ตอบเอง เพราะตัวพี่วันเองก็นะ อ่า ไม่ได้เป็นผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนะคะ และตัวพี่วันเองเนี่ย นะ ก็ไม่ได้มีเงินมากมายที่จะไปซื้อทองนะ ออมไว้ ถ้าพี่วันเนี่ยมีพี่วันจะซื้อนะ พี่วันจะซื้อจากกัลยาณธรรมที่ปฏิบัติธรรมนะ แล้วรู้จัก แล้วก็มีสติในการที่รู้ว่านะคะ อ่า เราควรไว้ใจใคร นะ เราควรเชื่อใจใคร นะคะ สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่บางครั้งนะ ความรักความชอบส่วนตัว ความที่เห็นเขาอ่ะเป็นคนสร้างบุญนะคะ มีคอนเทนต์นะ อ่า สุดท้ายคอนเทนต์บางคอนเทนต์ถูกเปิดนะ เช่นบอกจะไปช่วยสร้างบ้านให้นั่นนี่นั่น แล้วสุดท้ายถ่ายออกมาจนบัดนี้ก็ไม่ได้ไปสร้างให้เขา เอาคอนเทนต์อย่างเดียวนะคะ แต่ นะคะ สิ่งที่ตัวเองมีเงินมากองโชว์คนอื่นนะ อ่า เป็น สี่พัน ห้าพัน ล้าน เงินสดไหนจะมีรถ อ่า เขาเรียกว่าสปอร์ตหรูๆอีกนะ อ่า ตัวเนี้ยเป็นอะไรที่รู้ว่าเงินตัวเนี้ย ถ้ามันเป็นเงิน ที่ นะ มาสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาจากธุรกิจของเขา นะ สิ่งเหล่านี้ถ้ามันถูกต้อง คงไม่ถูกฟ้องร้องนะ รู้แค่นี้ แต่ถ้าอะไรที่ไม่ถูกต้องก็อาจจะมีในเรื่องการถูกฟ้องร้อง แต่ที่น้องสงสัย น้องสงสัยว่าทำไม นะคะ บูชาท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วเนี่ย ทำไมต้องเอานะคะ ผ้าแดงเนี่ยไปปิดตา ปิดพระเนตรท่านนะคะ วันนี้ตัวพี่วันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เลยต้องทูลองค์พระเบื้องสูง อิติอิติอิติติ เมตตาเมตตาเมตตา อิติอิติอิติติ เมตตาเมตตาเมตตา อิติอิติอิติติ เมตตาเมตตาเมตตา เจริญพร เจริญสุข เจริญธรรม และเจริญยิ่งยิ่งไปในตัวปัญญาสำหรับการถามคำถาม สิ่งใดก็ตาม ที่ลูกนั้นได้เอามาเป็นคำถาม เป็นเพราะลูกได้พิจารณาไตร่ตรอง มาแล้วว่า ใครก็ตาม ที่ผิดในศีลในธรรม ผิดในเจตนาที่ต้องการ ที่จะฉ้อโกง เป็นถึงร้านทอง ทำไมจะดูทองไม่เป็น ทำไม ต้องเอาทองที่เปอร์เซ็นต์ต่ำ มาขายให้ผู้อื่น และทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เรียกว่า เงินที่ตัวเองได้ไปทำบุญนั้น ถือว่าเป็นเงินจากการฉ้อโกง จากการที่มีผลบาป จากการเอาเปรียบ และการที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนมากมาย จากการหลอกลวง สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่มนุษย์ ผู้ที่ยังมี กิเลสหนา และมีการต้องการจะฉ้อโกงและเอามาอวดผู้อื่นว่าตัวเองนั้น เป็นผู้สำเร็จ เป็นผู้ที่มีบุญมาก แต่พ่อก็ขอ ติงว่า ถ้ามีบุญมากจริง คงไม่มีผู้ฟ้องร้องเดือดร้อนขนาดนี้ เป็นเพราะวิบากกรรม เริ่มที่จะแสดงผล และการที่ โดน เขาเรียกว่า คนที่ มีในเรื่อง ญาณฌานที่ผิดแปลกไป บอกว่า ถ้าจะ ไม่ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเจอความผิดปกติใดๆในร้าน หรือเจอข้อที่จะเป็น ในเรื่องหลักฐาน ในการ ที่จะแจ้งจับ หรือเอาเข้าคุกได้ ควรที่จะทำการปิดตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปปิดตาเจ้าหน้าที่ ไปปิดตาตำรวจ ไปปิดตาผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ตรวจสอบไม่เจอหลักฐาน ที่ตัวเองนั้นได้มีกลลวงหรือฉ้อโกง สิ่งเหล่านี้ เรียกว่า เป็นการ ให้ปิดตา เจ้าหน้าที่ไม่ให้ เห็นสิ่งที่ตัวเองนั้น ตกค้างความผิด หรือจับได้ว่า เห็นสิ่งใดเป็นสิ่งที่จะเอาตัวเองเข้าคุกเข้าตารางนั่นเอง ฉะนั้นการปิดตา ท่านท้าวเวสสุวรรณในรูปปั้น ถือว่าเป็นการที่เขา ถูก คนที่นับถือเสี่ยมสอนว่า อยากพ้นคดีพ้นผิด ให้เอาผ้าแดงไปปิดตา สิ่งที่เรียกว่าท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วตนจะพ้นผิด เขาจะหาหลักฐานความผิดไม่เจอเจ้าหน้าที่ใครเข้าไปก็จะมองไม่เห็นความผิด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ร้านทองร้านนี้ กำลังทำอยู่ และ ไม่นาน สิ่งต่างๆ ก็จะส่งผล ให้เขาได้รับวิบากกรรม ที่เขาได้ฉ้อโกงหรือหลอกลวงประชาชนเองลูกรัก รักลูกเจริญพร ท่านท้าวเวสสุวรรณจริงๆ ท่านรัก ผู้ที่มีเมตตากรุณาไม่คดโกงผู้อื่น เมื่อไหร่ยิ่งปิดตาท่าน ท่านก็จะยิ่งเปิดให้เห็นความผิดนั้น เพื่อจะได้สำนึก เพื่อจะได้รู้สึกตน เพื่อจะได้ไม่โอ้อวดและเย่อหยิ่ง และไม่ประมาทในใดๆ และสำนึกผิดอย่างจริงใจ และยอมที่จะทำในสิ่งที่เรียกว่า เมื่อสำนึกผิดแล้ว ยอมที่จะจำนน ถ้าติดคุกก็ไม่เกินเจ็ดปี แต่ถ้า ช่วงติดคุก เมื่อมีการฟ้องร้องและเราปฏิเสธไม่ยอมชดใช้ดอกเบี้ยให้เขา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สิ่งเหล่านี้จะทำให้ติดคุกนาน รักลูกเจริญพร สาธุการลูกรัก การคิดหนีและการไปอยู่ประเทศอื่น สุดท้ายก็ไม่มีความสุขนี่แหละเรียกว่าวิบากกรรมเล่นงาน โกงเงินเขามาได้มากมายเยอะแยะสุดท้าย ใช้เงินแล้วไม่สบายใจ อยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นสุข แล้วจะโกงเขาเพื่ออะไร รักลูกเจริญพร สาธุการเธอลูกรัก สาธุ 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 เป็นการเชิญญาณนะคะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มีคำตอบในญาณอยู่แล้ว คิดว่า น้องที่ถามมานะคะ หรืออาจจะ มีเพื่อนมีญาติที่ตกเป็นเหยื่อนะคะ ตกเป็นเหยื่อ ของร้านทองที่เอาท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วเอาผ้า สีแดงไปผูกตาท่านไว้ เรียกว่าปิดตาทิพย์ ให้ปิดตาเจ้าหน้าที่ ไม่ให้เห็นเหตุการณ์ หรือมีหลักฐานที่เอาผิด ร้านทองได้ หรือเอาผิดถึงตัวเจ้าของร้านได้ ประมาณนี้ สาธุ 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 ผิดถูกยังไงก็ตามญาณนะคะ สาธุค่ะ ขอขมาลาโทษนะคะ
พี่วันค่ะ
ค่ะ
กราบขออนุญาตนะคะ มี มีญาติธรรมท่านหนึ่งอยากถามอะค่ะ
ถาม ว่า
ค่ะ ญาติถามเองเลยค่ะ
ไม่ได้ยินเลยค่ะ ค่ะ เชิญเลยค่ะ อ่า ไม่ได้ยินเลย
เสียง เสียงไมค์เสียงไมค์ไม่ดีอะค่ะ
อ่า น้องแอดมินที่เสียงไม่ดีถามแทนได้นะคะ
เฮียตีเดี๋ยวรบกวนพูดค่ะไมค์ไมค์เฮียตีมันเสีย ค่ะ คำถาม คำถามของคุณไพโรจน์นะคะถ้าคนหนึ่งได้เข้านิพพาน เฮียตีคะไมค์เฮียตีมันเสียค่ะ
<laughs>
สวัสดีครับ